ท่าน songkarn ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม songkarn chitsuthipakorn สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดนครสวรรค์พรรคประชาธิปัตย์มีเรื่องหารือท่านประธาน2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือขนาดนี้นะครับ ปัญหาเรื่องภัยแล้งในจังหวัดนครสวรรค์นั้นได้คืบเข้ามาแล้วนะครับพื้นที่ใน เขตตำบลบ้านแก่งนะครับหมู่2หมู่6หมู่11นะครับ อำเภอเมืองนะครับแล้วก็พื้นที่ในบางส่วนในเขตวัดไทร แล้วก็หนองกระโดนนะครับขณะนี้ชาวบ้านกำลังปลูกข้าวอยู่และข้าวกำลังจะออกรวงนะครับเมื่อไม่กี่วันผมต้องไปดูเพื่อจะช่วยกันระดมค่าน้ำมันเพื่อจะสูบน้ำเข้านานะครับจึงฝากท่านประธานไปถึง กรมป้องกันและบรรเทาและสาธารณภัยนะครับช่วย ดูแลชาวนาในบริเวณนี้ด้วยนะครับเพราะ ข้าวนั้นจำนวนหลายพันไร่กำลังจะออกรวงนะครับถ้าเกิดเก็บไม่มีน้ำเนี่ยก็เกรงว่า ชาวนาจะลำบากครับนั่นคือข้อที่1นะครับเรื่องที่2นะครับ สืบเนื่องจาก น้ำสะอาดดื่มได้นะครับโครงการซึ่งเป็นโครงการของกรมทรัพยากร น้ำนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะครับในปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องที่โรงเรียน วัด ชุมชนวัดบ้านแก่งนะครับได้รับแล้วนะครับปีนี้เนี่ยครับผมได้ ประสานงานไปทางกรมนะครับเพื่อจะขอให้จัดลงในอีก2โรงเรียนนะครับคือโรงเรียนวัดเกาะแก้วนะครับที่หมู่2ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนะครับนครสวรรค์และที่หมู่1นะครับตำบลหนองกรด ที่วัดทัพชุมพลนะครับ ยังไม่ได้รับนะครับจึงฝากท่านประธานประสานไปทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลช่วยกรุณาจัด โครงการน้ำสะอาดดื่มได้นะครับเพราะเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากนะครับเพราะว่าพื้นที่2พื้นที่นี้ปกติต้องใช้รถจากอบต.ขนน้ำไปให้ ใช้นะครับวันเว้นวันนะครับถ้าหากได้รับโครงการนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆทั้งหลายได้มีน้ำสะอาดดื่มครับกราบขอบพระคุณครับ